กลับบ้าน
โอ้ จักอะไรถามอะไรบ่รู้เรื่อง
อุตส่าห์มาเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ อุตส่าห์จู๋จี๋อะไรเนี่ย
งึดเด้อเดง
ฮะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้มานั่งจูจีกันนานแล้วเด้
อืม
หึคิดถึงสมัยเรียนเนาะที่แบบว่าไปขับรถซ้อนท้ายแล้วก็ไปจูจีกันนะนะ
อืม อืม คิดถึงบรรยากาศเก่าเก่าเนาะ
อืมอืมเป็นยังไง
หือ
รู้สึกดีไหมได้มานั่งมอเตอร์ไซค์มาซ้อนสาวแบบนี้
ฮะ เอ้า รู้สึกดีอะเนาะ
ชอบไหม
ชอบ คิดถึงเนาะ
เหรอ
อืม
เขามีอะไรจะถามดา
อืม ว่า
เธอน่ะภูเขากับทะทะเลน่ะเธอชอบอะไร
ภูเขากับทะเลชอบอะไร
อืม
อ่า ชอบภูเขา
เอ้าเรากบกับเขียดล่ะชอบอะไร
ฮะ กบกับเขียดชอบอะไร
อืม กบกับเขียด
ชอบ กบ กบมันตัวใหญ่
ไม่ชอบเขานี้
ฮะ
ไม่ชอบเขานี่โอ้
ชอบ
ยเนาะ
ชอบคือเก่านั่นล่ะ
แล้วหมากับแมวเราชอบอะไร
โอ้ย เธอเนี่ย ถามอะไรให้มันมีสาระสาระหน่อย ถามอะไรแต่บ่มีสาระแท้ ถามอะไรมาก็บ่มีสาระ ถามอะไรให้มันมีสาระหน่อย
เอามีสาระนี่
เออ
เอาถ้างั้นเขาจะถามว่ามีวันหนึ่งมีคนหนึ่งเด้อคนขายคนวินมอเตอร์ไซค์ดีกว่า
อืม อืม
วินมอเตอร์ไซค์เขาขับวันหนึ่งน่ะเที่ยวหนึ่งน่ะห้าสิบบาทเขาวิ่งวันหนึ่งน่ะร้อยเที่ยว
อืม อืม อืม
วิ่งวิ่งนานได้ร้อยเที่ยวแล้วเขาวันหนึ่งเขาต้องเติมน้ำมันน่ะประมาณสิบรอบ
อืม
รอบละร้อย
เดี๋ยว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 
ที่นี่มามันจะเป็นยังไง
บ่เอา เอาคำถามเมื่อกี้
อ๋อ
เอาคำถามเมื่อกี้
กันไหนเอาแบบมีสาระไง
อ้าว
พอมีสาระก็ไม่เอาอีแกถ้าเขาว่าเธอนี่ฉลาดหน่อยเด้อนี่เธอน่ะ
อะไร
รู้ตัวไหม
อะไร
ฉลาดน้อยเด้อนี่
ฉลาดน้อยอะไร
ถามมายากๆนี่ตอบไม่ได้ที่งั้นว่าเขาไร้สาระโอ้หมด feel ละหมด feeling
อะไร
กลับบ้านดีกว่า
หมดอารมณ์เลยกู
กลับบ้าน
โอ้ จักอะไรถามอะไรบ่รู้เรื่อง
อุตส่าห์มาเปลี่ยนบรรยากาศ
โอ้ อุตส่าห์จู๋จี๋อะไรเนี่ย
งึดเด้อไป